สวัสดีค่ะตำแหน่งต่อไปก็เป็นไพ่สรุปไพ่สรุปนะ ขอสามใบนะครับท่านโอมเพียง ไพ่สรุปมาดูซิเกิดอะไรขึ้น โอ้ยอยากมาหาคุณนะเนี่ยดูสิ เนี่ยอยากมาหาอยากมาพูดคุยอ่ะอยากจะมา อยากอยากมาถามข่าวข่าวคุณแบบถ้ามาได้ตอนนี้ถ้ารู้ว่าคุณอยู่ไหนนะคือจะมา แต่เพราะว่าไม่รู้ว่าคุณอยู่ไหนไงหาคุณไม่เจอเนี่ยอยากมาหาคุณมากอยากเจอคือเขารู้แล้วว่าคุณอ่ะคือ พรหมลิขิตของเขาเป็นโชคชะตาของเขานี่นะที่ฟ้าประทานมาให้ คือคู่แท้ของเขา คนที่มีความมั่งคั่งมั่นคง อ่ะ ตอนนี้เขาอยู่กับใครมือที่สามปะ อืมใช่อยู่กับมือที่สามมาแหละแต่เขาคืออยากเปลี่ยนแปลงไงอยากเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณโอเคใช่ปะเขาก็คือก็จะ นี่ไงก็คือจะจะแยกย้ายกับมือที่สามมาอยู่กับคุณเออใช่เหรอ แม่นอิลิติไอ เจ้าสิทิ้งมือที่สามมาอยู่กับข่อยอิลิตินั่นบะเบิง อะไรวะ อันนี้ใครเนี่ยใครคะคนเนี้ย เฮ้อ คุณไม่เอาค่ะ เขาบอกว่าเขานะ เขาเพิ่งจะรู้ตัวว่าคุณอะคือโชคชะตาของเขาเป็นคู่แท้ของเขาเป็นคนที่แบบรักเขาอย่างตั้งใจจริงจังที่ไม่หลอกลวงอะนะเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาจะเลิกกับมือที่สามจะเลิกเจ้าชู้อะไรอย่างนี้นะเออ แต่ คุณคุณไม่เชื่อ คุณไม่เชื่อเขาเห็นไหม คุณตัดจบคุณบล็อกคุณตัดขาด คุณขออยู่คนเดียวอยู่คนเดียวโสดสวยและรวยมากค่ะ เอาเลยครับผม โสดหล่อและรวยมากครับผมอยู่เลยครับผมนี่ค่ะ โสดสวย หล่อ รวยมาก นี่ไงคุณตัดจบคุณไม่เอาเพราะว่าคุณไม่เชื่ออืม คือแบบคืออยากมามากคืออยากมาหามากเนี่ยคือถ้าหายตัวได้นะถ้ามีวิชาอาคมอะไรเงี้ยเขาแบบสามารถเสกเสกเสก เสกได้เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ยเขาก็จะมาโอ้ไม้เท้าวิเศษแฮร์รี่พอตเตอร์โอ้คุณอยู่ไหนเขาก็จะ เขาก็จะไปหาคุณ ในจิตอธิษฐานของเขานะ อยากมาหาคุณมาก แต่คุณไม่อยู่แล้วคนของโชคชะตาฟ้าลิขิตแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ กับท่าน ที่มีบุคคลที่ดีๆอยู่ในชีวิตแต่คุณก็ไม่สามารถที่จะรักษา คุณไว้ได้ อืม เพราะการกระทำของคุณที่คุณไปฟังบุคคลอื่น ไปเชื่อบุคคลอื่น ไม่เชื่อฟังบุคคลในครอบครัว สิ่งนี้แหละ อืม เห็นไหมสิ่งที่เขาทำกับคุณนะนะ อยู่คนเดียว แล้วคุณก็จะรวย ปัง เฮงชีวิตคุณจะดีค่ะ โอ้ยคนของโชคชะตาเพิ่งจะรู้ตัวแล้วว่าเป็นคนของโชคชะตาก็ไปแล้วบ่ทันแล้วสู เออมาคนของโชคชะตาเลยล่ะ อุ้ย สวัสดีค่ะ <laughs>